ลุ้นกันละพี่น้องเอ้ยบัดนี้มันจะได้จักโต อันนี้ยามแล้วครับสามทุ่มครับ เอาแล้วหมายแรกพี่น้อง
บ่ถือ
หมายแรกบ่อถือ ยังบ่ หมายแรกยังบ่มาที่ หมายสองพี่น้องหมายสอง หมายสองมาลุ้นครับพี่น้องสิได้บ่ได้ หมายแรกบ่มาแล้ว
มีคิดคือกันตัว คืออยู่มา
เอาคือคือพี่น้องคือ
คืออยู่
โดดแล้วครับโดดแล้ว โดดต้องท้องแล้ว เอาเขียดหน่อยก่อน โดดต้องท้องแล้วพี่น้อง ลุ้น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  อ้าว ใส่เลยครับใส่เลยครับ เอ๊ะ ลองเบิ่งดู ใช่เหรอ โอ้นี่นี่นี่เอาจับออกมา หมายสองหมานพี่น้องหมายสอง นี่ครับตัวมันครับตัวมัน โอ้เหลืองเหลือง เหลืองเหลืองเลยพี่น้อง นี่ หมานแล้วหนึ่งหมานแล้วหนึ่ง เอา กินไปแล้วเนี่ย ใส่ไหมพี่น้อง ยินเศร้ารุ่นอีก ใส่เข้าไปอีก
มันก็กินหมดหลายแท้สองตัวดู
อืมกินปุ่ม
เออ
หมานแล้วหนึ่งตัวพี่น้อง
แต้ม
ไปต่อ ไปต่อไปต่อครับ หนึ่งแต้มแล้วครับ พี่น้อง เห็นดาวแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งแต้มครับ เห็นดาวแล้ว นี่ ตัวที่สองครับแต้มที่สองโอ้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ใหญ่ นี่ครับอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้อง นี่ บักไล่เลยตัวนี้ครับ เนี่ยยังอยู่
หายไปตัวนึง
แต้มที่สองครับหลังจากพลาดไปแต้มแรก อันนี้ยามรอบสามทุ่มนะพี่น้องสามทุ่มครับ ยามรอบแรกสามทุ่มครับ คืนตีหาอีกรอบนะครับ มาใส่ไปอีก
เที่ยงคืนผัดปลา
ไปต่อครับ
หาหมด
หมายที่สามครับ หมายที่สี่ครับหมายที่สี่พี่น้อง เห็นไหม นิ่งบ่ ฮะ เอา
ใหญ่อยู่
เสร็จอีกบักนี้ครับเอาอีกแล้ว หมายที่สี่บ่พลาดอีกครับพี่น้อง บ่พลาดครับมาลุ้นมองจะได้เยอะโต โอ้บักนี่จัมโบ้แล้วครับบัก กบเผาครับ โอ้
ใหญ่เลยนะ
บักเอฟครับตัวนี้บักเอฟครับพี่น้อง จัมโบ้ต่อครับบักนี่ ฮะ
โอ้
โอ้บักนี่เอฟเอฟครับ เอฟเอฟเลย จัมโบ้ครับ ปุ๊บ เรียบร้อยครับ ใช้เหงื่อไหม ขึ้นเศร้ารุ่นอีก ใช้เหงื่อไหมแล้วบังไว้คือเก่าพี่น้อง ตัวมันคือเก่าเดี๋ยวมันก็มาไหม รอบตีหาเจอกันอีก ไปต่อครับพี่น้องหก หกขนาดเลย เอาไม้ที่หาหมันอีกเลยพี่น้อง หมันอีกแล้วหมันอีกแล้ว โอ้แน่นอนพี่น้อง แน่นอนแน่นอน
ตัวบักใหญ่ว่าโดดลง
รุ่นมือ ไงวะ
ใหญ่
โอ้ จัมโบ้อีกแล้วพี่น้อง จัมโบ้อีกแล้ว ไม้ที่หาครับ โอ้พลาดตัวแรกตัวเดียวครับ นี่ครับ บักไงครับบักไง บักไง โอ้ หนักคึกแล้วพี่น้องเลยป่ะนะ
มีแห้งแล้ว
อืม ได้แล้วเขาก็มาใส่ไว้คือเก่าครับพี่น้อง มาลุ้นรอบเช้าอีก ลุ้นรอบเช้าอีกรอบนึง อ่ารอบนี้ ยามมาแล้วหาไม้พี่น้อง ลำมาแล้วสี่ครับ สี่แต้มครับเห็นเห็นเลยยังไงเลยครับ ไปต่อพี่น้อง หมายที่หกครับ
เว้นคือบ่หก
หมายที่หกนะครับ บุกปลาพี่น้องบุกปลา กินแล้วลอยออก เหยื่อหาย ฮะ โอ้ ไปต่อครับพี่น้องไปต่อครับ หมายที่หกแล้วครับ บัดนี้ไปหมายทงหน้าพี่น้อง มันนี่ใช้ไปแปดหมาย อ๋อ หอดแล้วพี่น้องหมายอุ้มไฟ โดดแล้ว ได้ยินเสียงโดดตุ๊บๆอยู่พี่น้อง
โดดไปพุ่นเฉยบ่เข้ารอบเฉย
มันโดดในนั้นหรือมันโดดข้างนอก แล้วกัน มเข่าสบ
โดดไปพุ่น คือเข้าแล้วเต้นออกเลย
พี่น้องลุ้นลุ้นลุ้น เข้าบ่ ยังบ่เข้า ปลาหาย
น้ำมันแข็ง
ไปต่อครับ หมายสุดท้ายครับ หมายที่แปดพี่น้อง
ส่งอยู่บ่คือเงียบ
หมายสุดท้ายที่เงียบ เงียบกริบเลย เสียดกัน ยังไง ปลายังนิ่งอยู่ น้ำคือดำๆ นี่เข้ามาแค่หนึ่งหรือเปล่า
ปลามันดิ้น มันเข้า
เอาเฝ้าหมายนี่เฝ้า เอาตอนเช้ายังบ่เข้า หมายนี่ยังบ่เข้า
ไม่รู้ น่าจะใหญ่เลย
สรุป รอบกลางคืนได้หาพี่น้อง ห้าแต้มหลังจากใส่ไป
หกแปด
ใส่ไปแปดไม้นะครับ ได้มาห้าแต้ม
ออกจากวัน
เกือบกิโลแล้วพี่น้อง เกือบกิโล กบง่ายเติบ กบนาแท้ๆเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันรอบเช้าอีกพี่น้องอีกรอบนึง